บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากๆครับรับชมคลิปให้น้องหล่อก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายกัน ยามสายๆนะ8 โมงนะครับ8 9 โมงแล้วเนาะ9 โมงแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม ป่ามะพร้าวนะครับป่ามะพร้าวเนาะกับต้นไม้นะครับผมที่ปลูกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามานะครับผมน้องหล่อก็ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม ป่ามะพร้าวนะครับป่ามะพร้าวเนาะกับต้นไม้นะครับผมที่สำหรับทำไม้กวาดนะครับต้นพงนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ใส่ไข่ทอดเนาะทอดไข่นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม นี่ก็มะพร้าวนะมะพร้าวนะครับผมขอบคุณน้องหล่อก็ เห็นทิวทัศน์สวยเนาะนี่ครับผมต้นไม้ ถ้าโตขึ้นก็น่าจะเป็นดอกงามนะครับผมงามเนาะ ถ้ามีเวลาก็ได้คลิปนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเวลาก็ นี่นะครับ ก็จะยากนิดนึงเนาะ อยู่อีกที่หนึ่งนะครับผม ให้มาจอดรถอยู่ที่นี่เนาะแต่อันนี้ที่จอดรถของแม่ค้านะครับผม คนที่มาเป็นแม่ค้าขายของนะครับบุกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามานะครับผมน้องหล่อ ก็ เห็นทิวทัศน์สวยเนาะนี่ครับผมต้นไม้ ถ้าโตขึ้นก็น่าจะเป็นดอกงามนะครับผมงามเนาะ แดดเปรี้ยงเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็ได้คลิปนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเวลาก็ นี่นะครับ ก็จะยากนิดนึงเนาะ นะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ทิวทัศน์ กว้างขวางไหมครับผมกว้างขวางนะสถานที่จอดรถ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ทิวทัศน์ กว้างขวางไหมครับผมกว้างขวางนะสถานที่จอดรถสวยงามไหมครับผมดอกอะไรเนาะ น้องหล่อก็ไม่รู้นะว่ามันดอกอะไรนะครับผมขอบคุณมากครับสวยงามมากเลยครับ อันนั้นก็ดอกสโหนครับน้องหล่อก็จะเก็บไป ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เจ้าของตลาดก็ปลูกไว้นะครับ แต่นี่ก็สวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าว ก็ไม่มีคนบำรุงรักษานะครับ ผมก็ปลูกไว้ ตามธรรมชาติเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้เขาจะเอาไว้จอดรถนะครับ จอดรถเนาะตลาดนะครับผม สถานที่จอดรถของแม่ค้าตลาดนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกสำหรับทำไม้กวาดนะครับ ต้นพงนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ใส่ไข่ทอดเนาะทอดไข่นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผม นี่ก็มะพร้าวนะมะพร้าวนะครับ ผมขอบคุณสวยงามไหมครับ ผมดอกอะไรเนาะ น้องหล่อก็ไม่รู้นะว่ามันดอกอะไรนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับสวยงามมากเลยครับ อันนั้นก็ดอกสโหนครับน้องหล่อก็จะเก็บไป สวยงามไหมครับ ผมดอกอะไรเนาะ น้องหล่อก็ไม่รู้นะว่ามันดอกอะไรนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับสวยงามมากเลยครับ อันนั้นก็ดอกสโหนครับน้องหล่อก็จะเก็บไป แดดเปรี้ยงเลยนะครับ แดดเปรี้ยงเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับผมที่เข้ามานะครับ ผม อันนี้ก็ต้นพงแซมนะครับ ต้นพงเนาะ เอาไว้สถานที่นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ผม ให้มาจอดรถอยู่ที่นี่เนาะแต่อันนี้ที่จอดรถของแม่ค้านะครับ ผม คนที่มาเป็นแม่ค้าขายของนะครับ อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ผม ให้มาจอดรถอยู่ที่นี่เนาะแต่อันนี้ที่จอดรถของแม่ค้านะครับ ผม คนที่มาเป็นแม่ค้าขายของนะครับใจให้น้องหล่อนะครับ ผม มาชมสวยๆงามๆของ พืชนะครับ ผม <laughs> ต้นมะพร้าวนะครับป่านะครับป่า ทักทายกัน ยามสายๆนะ8 โมงนะครับ8 9 โมงแล้วเนาะ9 โมงแล้วนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม ถ้ามีเวลาก็ได้คลิปนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเวลาก็ นี่นะครับ ก็จะยากนิดนึงเนาะ นะครับสถานที่นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางใส่ไข่ทอดเนาะทอดไข่นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผม นี่ก็มะพร้าวนะมะพร้าวนะครับ ผมขอบคุณ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับรับชมคลิปให้น้องหล่อก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะสถานที่นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ผม นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับ ผม มะพร้าวก็ปลูกไว้นะครับ ลูกยังไม่มีครับจะไม่มีลูกเนาะ ใจให้น้องหล่อนะครับ ผม มาชมสวยๆงามๆของ พืชนะครับ ผม <laughs> ต้นมะพร้าวนะครับป่านะครับป่า บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับรับชมคลิปให้น้องหล่อก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายกัน ยามสายๆนะ8 โมงนะครับ8 9 โมงแล้วเนาะ9 โมงแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่อันนี้เรียกต้นไรนอกนะครับสวยงามมากครับผม อันนี้เจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะเจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะครับผมพยายามหาที่ถ่ายคลิป ให้ไม่ซ้ำเนาะไม่ซ้ำนะ <laughs> จะได้ไม่เบื่อนะครับ ป่ามะพร้าวนะครับผมไหมครับผม กว้างขวางไม้นะครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนุกก็ดงมะพร้าวนะครับดงมะพร้าวนะ อันนั้นก็เยอะครับผมอันนู้นมีลูกครับมีลูกใจให้น้องหล่อนะครับผม ตามมาชมสวยๆงามๆของ พืชนะครับผม <laughs> ต้นมะพร้าวนะครับป่านะครับป่าแดดเปรี้ยงเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่อันนี้เรียกต้นไรนอกนะครับสวยงามมากครับผม อันนี้เจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะเจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะครับผม สถานที่ตรงนี้เขาจะเอาไว้จอดรถนะครับจอดรถเนาะตลาดนะครับผม สถานที่จอดรถของแม่ค้าตลาดนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม ดูบรรยากาศยาม3 โมง 4 โมงนะครับร้อนขนาดไหนครับผมปลุกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามานะครับผมน้องเราก็ ทักทายกัน ยามสายๆนะ8 โมงนะครับ8 9 โมงแล้วเนาะ9 โมงแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวก็ปลูกไว้นะครับลูกยังไม่มีครับยังไม่มีลูกเนาะ ปลูกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามานะครับผมน้องเราก็ มากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่อันนี้เรียกต้นไรนอกนะครับสวยงามมากครับผม อันนี้เจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะเจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะครับผมพยายามหาที่ถ่ายคลิป ให้ไม่ซ้ำเนาะไม่ซ้ำนะ <laughs> จะได้ไม่เบื่อนะครับ ป่ามะพร้าวนะครับผมปลูกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามานะครับผมน้องเราก็ เห็นทิวทัศน์สวยนะนี่ครับผมต้นไม้ ถ้าโตขึ้นก็น่าจะเป็นดอกงามนะครับผมงามเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่อันนี้เรียกต้นไรนอกนะครับสวยงามมากครับผม อันนี้เจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะเจ้าของตลาดเขาปลูกไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ทิวทัศน์ กว้างขวางไหมครับผมกว้างขวางนะสถานที่จอดรถ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ทิวทัศน์ กว้างขวางไหมครับผมกว้างขวางนะสถานที่จอดรถคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวก็ปลูกไว้นะครับลูกยังไม่มีครับยังไม่มีลูกเนาะ ครับผมให้เติบโตด้วยตัวเอง จะได้แข็งแรงใช่ไหม <laughs> จะได้แข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับทำไม้กวาดนะครับต้นพงนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ เจ้าของตลาดก็ปลูกไว้นะครับแต่นี่ก็สวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าว ก็ไม่มีคนบำรุงรักษานะครับผมก็ปลูกไว้ ตามธรรมชาติเลยนะครับคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวก็ปลูกไว้นะครับลูกยังไม่มีครับยังไม่มีลูกเนาะ ทักทายกัน ยามสายๆนะ8 โมงนะครับ8